สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ สำหรับเมื่อวันศุกร์ราคาทองคำก็ปรับลดลงไป เก้าจุดเก้าศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกจุดสี่ศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ สาเหตุก็เนื่องจากมีแรงขายทำกำไรนะคะ เราลองมาดูกราฟในรายวันกันนะคะ เราก็จะเห็นว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยเริ่มส่งสัญญาณ Divergence นะคะ ตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสที่ราคาขึ้นไป high ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แปดสิบเจ็ด นะคะ แต่ว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยไม่ได้ทำ high ใหม่นะคะ อันนี้ก็ ส่งสัญญาณอันนึงนะคะว่าอาจจะมีแรงขายทำกำไรแล้วก็ราคาอาจจะอ่อนตัวลงมาได้นะคะ เราก็มองแนวรับในในระดับวันที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด นะคะ แล้วก็ถัดมา บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ นะคะ แต่ถ้าเราดูกราฟในรายวีคนะคะ เราก็ยังเห็นว่า อาร์ เอส ไอ ยังอยู่ในเกณฑ์ต่ำนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับตัวสูงขึ้นได้อีกนะคะ ถ้าดูในส่วนของ เอ็ม เอ ซี ดี นะคะ ถ้าดู เอ็ม เอ ซี ดี นะคะ เราก็จะเห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยัง ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ เนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่สูงนักนะคะ เพราะฉะนั้นในระยะสัปดาห์เนี่ยยังมีโอกาสที่จะไปต่อได้ การปรับตัวลดลงมาที่แนวรับนะคะ บริเวณ หนึ่งเจ็ดหกแปด แล้วก็ถัดมา หนึ่งเจ็ดห้าสี่ ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่นักลงทุนที่ปิดลองทำกำไรไปแล้วเนี่ยสามารถเปิดลองเล่นรอบใหม่ได้นะคะ โดยมีเป้าหมายทำกำไรบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด นะคะ ในระยะวัน แล้วก็ถัดไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ แล้วก็ถัดไป หนึ่งพันแปดร้อยสาม ก็มองกรอบแนวต้านในระยะ ในระยะสัปดาห์นะคะ ก็ที่บริเวณ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยสาม นะคะ ถ้าเรามาดูผลดูปัจจัยที่มีผลกระทบกับราคาทองคำนะคะ เมื่อวันศุกร์นะคะ ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ทาง จี ยี่สิบ ก็มีการประชุมกันนะคะ แล้วก็ตกลงกันได้ว่าจะเพิ่มทุนให้กับทางกองทุน ไอ เอ็ม เอฟ ในเดือนเมษายนนี้นะคะ มูลค่าประมาณ สอง ล้านล้านยูโร เอ่อ สองล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ส่วนทางอิตาลีก็มีการประมูลพันธบัตรรัฐบาลได้ สี่จุดห้า พันล้านยูโรนะคะ มีต้นทุนกู้ยืมที่ลดลง ส่วนวิกฤตหนี้ของกรีซนะคะ ก็สร้างความเสียหายให้กับธนาคารขนาดใหญ่ สี่ แห่งในยุโรปนะคะ มี Credit Agricole Commercial Bank Royal Bank of Scotland นะคะ แล้วก็ Dexia ของเบลเยียม สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่ประกาศนะคะ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคก็ออกมาค่อนข้างดีนะคะ อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดสาม นะคะ ส่วนยอดขายบ้านใหม่นะคะ อยู่ที่ สาม สามแสนสองหมื่นหนึ่งพัน หน่วยนะคะ ก็ดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาด ดัชนีหุ้นดาวโจนส์ปิดลบเล็กน้อยนะคะ ราคาน้ำมันดิบยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะ ราคาน้ำมันดิบไนเม็กซ์บวกอีก หนึ่งจุดเก้าสี่ ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรลปิดที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดเจ็ดเจ็ด นะคะ ประเด็นบวกของ ราคาทองคำที่เรามองว่าราคาทองคำจะสามารถเพิ่มขึ้นได้ในสัปดาห์นี้ ประเด็นหลักๆก็คืออยู่ที่ความตึงเครียดระหว่างทางด้านอิหร่านกับชาติตะวันตกนะคะ ซึ่งมีผลทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นก็จะทำให้มีความต้องการทองคำเพื่อถือไว้ เพื่อป้องกันเงินเฟ้อนะคะ ราคาทองคำก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นมาได้ ค่าเงินยูโรก็ แข็งค่าขึ้นนะคะ เนื่องจากนักลงทุนเนี่ยมีความเชื่อมั่นในเรื่องของการแก้ปัญหาหนี้ของกรีซนะคะ แล้วก็ ทางธนาคารกลางยุโรปก็อัดฉีดเงินเข้ามาในระบบ เอส ดี อาร์ ก็ถือทองเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ตันนะคะ ค่าเงินบาทวันนี้อยู่ที่ สามสิบจุดสามเจ็ด บาทต่อดอลลาร์นะคะ ส่วนปัจจัยลบของราคาทองคำก็คือการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาดีนะคะ แล้วก็การฟื้นตัวต่อเนื่องของเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ก็จะเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำในช่วงนี้ อย่างที่เราบอกไว้นะคะว่าการอ่อนตัวลงมาสู่แนวรับบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ เป็นโอกาสดีนะคะ ที่จะเข้าเปิดลองเล่นรอบใหม่นะคะ แนว ต้านในระดับวันคาดว่าแนวต้านแรก หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ถัดไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ แล้วก็ถัดไปนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยสาม นะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ